Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ จะอยู่หน้า doctor office นะคะ พาน้องจัสมินแล้วก็น้องฟินนะคะ มาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าต้องเข้าไปเช็คอินประมาณแปดโมงสี่สิบห้านะคะ แล้วก็วันนี้ข้างนอกนะคะ อากาศแบบลมพัดทุกคนฝนตกเพราะว่ามันมีเป็นแบบ tropical storm นะคะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนของเด็กๆนะคะเขาปิดนะคะ แต่ว่าเขาให้เด็กๆเรียนออนไลน์กันนะคะ แล้วก่อนข้างนอกฝนตกเยอะมากๆ โอ้ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างใน doctor office แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องจัสมินเปลี่ยน เดี๋ยวจ๋าจะให้น้องฟินเปลี่ยนก่อนนะคะเดี๋ยวจัสมินถือไว้ baby จัสมิน
Those are comfortable. It's just like
baby แป๊บเดียวหรือไม่เป็นไรโอเคน้องจัสมินน้องฟีบี้ก็สุขภาพดีนะคะ everyone look healthy นะคะ น้องจัสมินนี่โดนฉีดไปเข็มหนึ่งนะคะ โดนฉีดวัคซีนไปเข็มหนึ่งของน้องฟินก็สามเข็มนะคะ น้องฟินนี่ร้องลั่นเลย ฟิน cry so much ฮะน้องฟินนี่ไม่ยอมเสียงดังลั่น เลยทุกคนฮะอ๋อใช่ใช่ของจัสมินน้องจัสมินหนึ่งเข็มกับน้องของน้องฟินสามเข็มนะคะ
My shot.
ก็เดี๋ยวจ๋าจะขับรถกลับไปบ้านนะคะ เพราะว่าน้องจัสมินอ่าเขาเรียนที่บ้านนะคะ วันนี้เรียนออนไลน์
It's raining outside a lot. Ben, what'd you get? What'd you get for the doctor? You get lollipop?
You have spaghetti for lunch? Yeah. Baby ระวังมันร้อนหมามีเสร็จแล้วจัสมินกินได้แล้ว baby นี่ อันนี้ซอสจัสมินให้ทุกคนดูด้วย อันนี้ซอสมามีใส่เบคอนนะมามีสับเบคอนละเอียดแล้วก็มีเห็ดด้วย สปาเกตตี้ซอสเย่น่ากินไหม It look good ฮะ
Mm-hmm.
อร่อยไหม ฟีบีอร่อยไหม <laughs> เด็กๆก็เรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะจ๋าจะเอาของที่ซื้อมาจากเมื่อวานนะคะ เป็นอาหารว่างของเด็กๆนะอยู่ในถุงข้างล่างนะทุกคนเห็นไหมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เติมใส่ตะกร้านะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอามา เติมใส่ใส่ในตะกร้าให้เต็มนะคะ เวลาเด็กๆจะหยิบกินก็หยิบง่ายขึ้นนะคะ ก็ของอยู่ในถุงข้างล่างอันนี้เป็นน้ำมัน เดี๋ยวน้ำมันนี่จ๋าต้องเอาในใส่ไว้ในขวดที่จ๋าใส่เป็นพวกน้ำมันนะคะแล้วก็
I never understood a word they said. Kept running in the woods alone instead. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Try to keep it up and standing tall. Why don't you stay? Stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me. I'm trying to make it up for my mistakes, but everywhere I turn, some hearts will break. Something, someone will end up getting hurt again. There's no need to play pretend. Why don't you stay? Stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me.
You used to say that I was great, but I made too many mistakes. Your heart will break because of me, because of me. But I just want, yeah, I just want.
Yes, Phoebe room อันนี้เป็นห้องน้องฟีบี้นะคะ คนนี้ก็เป็นห้องของน้องฟีบี้นะคะ เป็นห้องเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะทาสีแล้วก็แต่งห้องให้น้องกันนะคะ ซึ่งสีจ๋าก็ซื้อมาแล้วนะคะจ๋ามีสีที่จ๋าเลือกไว้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องจัสมินแล้วก็น้องฟีบี้เขานอนด้วยกันนะคะ แล้วก็มันก็ถึงเวลาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะ เริ่มทาสีแล้วก็แต่งห้องให้น้องฟีบี้กันนะคะ แต่ว่าคง จ๋าจะทำเป็นคลิปต่างหากนะคะ ตกแต่งห้องน้องฟีบี้มาฝากทุกคนกันนะคะ แต่ว่าคงจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ กว่าจะทาสีแล้วก็ตกแต่งอะไรเสร็จนะคะจ๋า จะเอาคลิปนะคะมาฝากทุกคนกันอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นสีนะคะที่จ๋าซื้อมาทาห้องน้องฟีบี้นะคะ ตอนที่จ๋าถามน้องฟีบี้ว่าน้องอยากได้สีห้องเป็นสีอะไรนะคะ น้องก็ตอบจ๋ามาว่าน้องเขาอยากได้สีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะจ๋าก็อืมสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ จนกระทั่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะจ๋าก็ไปดูสีให้น้องนะคะ สีทาห้องนะคะจ๋าก็เจอสีนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าโดนแสงนะคะมันก็สีจะประมาณเป็นสีแบบชมพูหน่อยๆ แล้วก็มีสีม่วงสีเทาปะปะปนกันนะคะ จ๋าเห็นแล้วจ๋าชอบมากๆนะคะ จ๋าว่ามันทาออกมาน่าจะสวยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนจำห้องในห้องเล่นของเด็กๆได้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ จ๋าว่าสีเทาอ่อนๆ แล้วก็สีเนี้ยค่ะ ชมพูม่วงเทาอ่อนๆนะคะ ทาออกมาน่าจะสวยนะคะจ๋ากะว่าสีกระป๋องนี้นะคะจ๋าจะทาแค่ ฝาผนังแค่ฝาผนังเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นในวิดีโอ เดี๋ยวจ๋าจะทำเป็นวิดีโอแยกต่างหากนะคะ มาฝากทุกคนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะเริ่มติด ใช้ตัวเทปกาวกันเปื้อนนะคะ นี่เป็นเทปกาวกันเปื้อนนะคะติดบริเวณรอบๆวงกบหน้าต่างแล้วก็ประตูต่างๆนะคะ
Don't wanna play games up with the moves, don't wanna meditate. Girl, with you it's hard. Fill in the blanks, text me back, throw me a kiss instead of them tricks. Don't make it hard. I wanna celebrate, you know. Our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. Yeah, we know how it goes. Way down low. I don't wanna push and pull, girl, come on, follow me once. Oh, I don't play rough. You know where you got me around your little pinky, and nothing to ask nothing. Damn, this crush is hard. I wanna celebrate.
โอเคนะคะทุกคนก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย
Something. I've been down the darkest roads and up in the clouds, but I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like.